ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ชีตข้อมูลการเคลื่อนไหวนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ข้อมูลการเคลื่อนไหว ก็จะเป็นการกรอกรายละเอียด ข้อมูลยอดยกมาบวกรับหักจ่าย รายละเอียดของวัสดุที่เรามีในหน่วยงานนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เลือกจากลิสต์รายการนะคะ ข้อมูลรายการวัสดุที่เรามีในช่องสีขาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็รายการใคร รับจากใครหรือจ่ายให้ใครนะคะ แล้วก็หน่วยงานผู้เบิกตรงนี้นะคะ ท่านต้องกรอกให้ครบนะคะ เลขที่เอกสารนะคะ ถ้ามีนะคะ ท่านก็ต้องกรอกเข้าไปด้วยนะคะ และสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือจำนวนยอดยกมานะคะ ที่ท่านจะต้องกรอกนะคะ ในช่องสีขาวนะคะ ในชีตนี้นะคะจะมีรายละเอียดนะคะ ยอดยกมาอยู่ที่ สามร้อย รายการนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ ท่านมีไม่ถึง สามร้อย รายการนะคะ ให้ท่านนะคะ มาที่ คิว แปด ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ สามร้อย ลงไปนะคะ ข้อมูลนะคะ ก็จะมาที่ข้อมูลปัจจุบันนะคะ พอมาคอลัมน์ปัจจุบันเสร็จนะคะ ท่านก็สามารถกรอกรายละเอียดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ว่าท่านซื้อหรือว่าเบิกนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะ ถ้าซื้อก็บอกว่าซื้อ ถ้าเบิกก็กรอกที่คอลัมน์เบิกนะคะ ตัวนี้ก็กรอกเรียงตามลำดับนะคะ ไปเรื่อยๆให้ครบนะคะ เฉพาะช่องสีขาวเท่านั้นนะคะ รับวันที่เท่าไหร่ จ่ายวันที่เท่าไหร่ ก็กรอกตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสลับกันไปเลยนะคะ เรียงตั้งแต่เดือนตุลา สองห้าหกสี่ ถึงเดือนกันยา สองห้าหกห้า ได้เลย